ครับผม ช่วงนี้ก็จะมารีวิว อุปกรณ์ดักนกอีลุ่มนกกวักนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นของมาใหม่นะครับมีมาเยอะมา3กองนะครับ กองหนึ่งกองที่2กองที่3ด้านโน้นนะครับ ของมาเยอะจริงๆครับผม ก็จะมารีวิวคลื่นดักนกกวักนะครับ คลื่นผีเสื้อ คลื่นผีเสื้อจะเป็นแบบนี้นะครับ เคลื่อนบ่วงคู่ก็ได้ครับบ่วงคู่บ่วงเดี่ยว ก็ได้นะครับ ถ้าบ่วงคู่นี่เขาเรียกบ่วงผีเสื้อแล้วก็บ่วงเดี่ยวนะครับ หลักเดียวมันจะมีสองข้างนะครับ ดักเอาไว้ดักนกลุ่มก็ได้นกกวักก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองเลยครับผม ก็มีสองสีให้เลือกนะครับ น้ำตาลกระดำ น้ำตาลกระดำรังเก็บสีสันสวยงามนะครับ ของมีเยอะครับผม แล้วก็จะเป็นบ่วงเดี่ยวนะครับบ่วงเดี่ยว ของมีเยอะ ใครที่สนใจอยากไปดักนกกวักดักนกอีลุ่มก็โทรมาสอบถามกันได้ครับผม ที่เบอร์ 0937730398 นะครับ ของมีเยอะจริงๆครับผมลองดู นิดหนึ่งนะครับ อันนี้ประมาณ50ชุดนะครับ ของมาใหม่ อันนี้ก็ประมาณ50ชุดกับกองนู้นครับ2กองนี้50ชุดนะครับ แล้วก็กองนี้ จะเป็นดักนกกวักนะครับ50ชุดก็3กองนี้ก็150ชุดนะครับ ของไม่ต้องสั่งใครที่จะเอาไปขายต่อก็ได้นะครับ เรามีจำหน่ายนะครับ เป็นหลักทองเหลืองครับ เรามาดูรายละเอียดนิดนึงนะครับ มี2สีให้เลือกนะครับ น้ำตาลกระดำ ห่วงจะเป็นห่วงทองเหลือง หลักจะเป็นทองเหลืองไม่ขึ้นสนิมนะครับ ไม่ขึ้นสนิม ถ้าเป็นหลักเหล็กมันจะขึ้นสนิม อันนี้ไม่ขึ้นสนิมนะครับ เป็นหลักทองเหลือง ระบบล็อกขานะครับ ใครที่สนใจอยากได้โทรหา ทางร้านได้ครับผมที่เบอร์ 0937730398 นะครับ ก็จะมีคลิป ลงเรื่อยๆนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเลยนะครับ จะมีคลิปบ่วงดักพันพรครับ บ่วงดักพังพรจะลงใน หลังจากคลิปนี้นะครับ จะลงวิธีดักพังพรแล้วก็ ขึ้นดักพังพรรอติดตามครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้ ผมจะลงคลิปในวันอีก วันสองวันข้างหน้าเดี๋ยวผมลงคลิป บ่วงพังพรครับ ใครที่สนใจก็ลองมาสอบถามกันได้ครับผมเนาะ ของมีเยอะครับผม ด้านหลังก็มีนะครับหนังสือพิมพ์กล่องไปรษณีย์เยอะแยะนะครับ ใครที่สนใจก็ลองมาสอบถามกันได้ครับผม ที่เบอร์ 0937730398 ID LINE ก็เบอร์โทรผมเลย โอเคครับผมครับ สวัสดีครับ